สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องช้างพังคำคูณนะคะคุณพ่อคุณแม่คะก็วันนี้นะคะแม่ควานก็มาห่อข้าวต้มนะคะเป็นขนมเทียนนะคะคุณพ่อคุณแม่คะก็ ทำแป้งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็ จะห่อนะขนมเทียนนะก็พรุ่งนี้จะไปนะ ตักบาตรที่วัดนะคะทำบุญวันสงกรานต์นะที่นะคะหมู่บ้านแม่ควานก็นะ มีการทำบุญนะคะในหมู่บ้านนะวันที่สิบหกนะคะตรงนี้วันนี้แม่ควานก็เลยมานะคะเตรียมนะคะห่อขนมเทียนนะคะคุณพ่อคุณแม่ขาก็ห่อเองเลยนะแม่ควานก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะเตรียมแป้งนะคะเสร็จเรียบร้อยก็ จะห่อนะขนมเทียนนะคะไปตักบาตรวันพรุ่งนี้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ก็นะฝากกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามนะให้กับช่องช้างพังคำคูณด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะคุณพ่อคุณแม่คะก็นะคะแม่ควานก็จะห่อนะคะขนมเทียนนะคะไปตักบาตรวันพรุ่งนี้นะคะ มาดูนะแม่ควานทำเองเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะก็เตรียมอุปกรณ์เองนะขูดมะพร้าวเองเลยนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ มารับบุญด้วยกันนะคะพรุ่งนี้นะคะช่องช้างพังคำคูณก็จะไปตักบาตรนะคะทำบุญนะคะ ที่นะคะในหมู่บ้านนะคะในศาลานะคะ เป็น เขาเรียกว่าบุญอะไรเดือนห้านะคะบุญเดือนห้าเป็นประจำปีนะคะของชาวบ้านนะคะ ชาวบ้านชาวกูชาวซวยนะคะเป็นทำกันทุกๆปีนะคะคุณพ่อคุณแม่คะก็พรุ่งนี้แม่ควานก็จะไปตักบาตรนะคะหยุดหยุดวันหนึ่งนะคะตรงนี้ไปตักบาตรนะคะทำบุญบ้างนะคะทำบุญที่ในวัดนะคะ ก็แม่ควานก็เตรียมนะคะ ห่อขนมเทียนเองเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะ ทำเองนะคะทำเองเลยนะคะไม่ได้ซื้อนะคะ นี่นะ ก็ประมาณนี้นะคะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนื่องจากแม่ควานไม่ได้ทำนานแล้วนะ <laughs> ก็นะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามให้ด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่คะฝากช่องช้างพังคำคูณด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ